แบบรายงานผลการสร้างและพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นวัตกรรมแบบฝึกทักษะเรื่องหินและซากดึกดำบรรพ์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยใช้ Liveworksheets ของนางสาวภาวินีพรหมหาร ตำแหน่งครูโรงเรียนวัดเทพนิมิตวนาราม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาตรการที่สำคัญนั่นก็คือการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล แต่ถึงกระนั้นการแพร่ระบาดยังเป็นไปอย่างต่อเนื่อง จนทำให้โรงเรียนวัดเทพนิมิตวนารามไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างปกติ จึงเป็นแรงผลักดันให้มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดแบบนี้ในรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ในทุกๆที่ และการเรียนรู้ยังคงต้องดำเนินต่อไป แม้ว่านักเรียนจะไม่สามารถมาโรงเรียนได้ตามปกติ วัตถุประสงค์ของการสร้างและพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอน หนึ่ง เพื่อพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเรื่องหินและซากดึกดำบรรพ์โดยใช้ Liveworksheets และ สาม เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ ทักษะในการแก้ปัญหา ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มเป้าหมายประชากรและกลุ่มตัวอย่าง เป้าหมายเชิงปริมาณ นั่นก็คือนักเรียนโรงเรียนวัดเทพนิมิตวนาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต สอง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน ยี่สิบ คน ส่วนเป้าหมายเชิงคุณภาพได้แก่ หนึ่ง ครูผู้สอนสามารถพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โดยใช้สื่อออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ Liveworksheets สอง ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนได้ โดยใช้แบบทักษะแบบฝึกทักษะจาก Liveworksheets และ สาม ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างเหมาะสม เมื่อโรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ ทั้งครู ผู้เรียนและผู้ปกคร ก็ต้องปรับตัวในการเรียนออนไลน์จากที่บ้าน Liveworksheets เป็นเว็บไซต์ที่ให้คุณครูและบุคคลที่สนใจสามารถสร้างใบงานแบบฝึกหัดออนไลน์ในหลาย ๆ รูปแบบ เช่น แบบที่ให้ผู้เรียนเติมคำ เช่น แบบที่ให้ผู้เรียนเติมคำ แบบเติมเครื่องหมายถูก แบบโยงเส้นหรือจับคู่ แบบเลือกตอบเท็จจริง แบบทดสอบแบบเลือกตอบก็ได้ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ระบบจะตรวจคำตอบในทันที ผู้เรียนจะสามารถวัดความรู้ของตนเอง เพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนาตนเองต่อไปได้ โดยในนวัตกรรมนี้ ครูผู้สอนได้สร้างแบบฝึกทักษะเรื่องหินและซากดึกดำบรรพ์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยใช้ worksheet ที่มีลักษณะที่มีความหลากหลาย เพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนได้ทำกิจกรรม ตามแผนที่ได้กำหนดไว้ เมื่อผู้เรียนทำแบบฝึกทดสอบออนไลน์เสร็จแล้ว ระบบก็จะประเมินผลและตรวจสอบการดำเนินกิจกรรม เพื่อนำไปสะท้อนผลตามสภาพจริง ให้ผู้เรียนเกิดพัฒนากระบวนการในการทำกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยการออกแบบนวัตกรรมการสอน ครูผู้สอนจะเริ่มต้นจากการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล หลังจากนั้นครูจะต้องไปศึกษาวิธีการทำ Liveworksheet และออกแบบใบงานและแบบทดสอบ โดยในกิจกรรมนี้จะออกแบบเรื่องหินและซากดึกดำบรรพ์ นำ Worksheet มาจัดทำเป็น Workbook ของชั้นเรียน จากนั้นจะมีการนำเข้าข้อมูลชั้นเรียน โดยจะตั้ง Username และ Password ของผู้เรียน แล้วส่งข้อมูล Username และ Password ให้ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าไปทำแบบฝึกทักษะผ่านเว็บไซต์ Liveworksheet หลังจากนั้นจะมีการวัดและประเมินผล เพื่อทำเป็นรายงานการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบและเผยแพร่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทั้งในทางเว็บไซต์ของโรงเรียนและใน Facebook ผลการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง ครูผู้สอนพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้โดยใช้ Liveworksheet สร้างแบบฝึกทักษะเรื่องหินและซากดึกดำบรรพ์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่สอดคล้องและสาและสามารถใช้ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ได้ สอง ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์เรื่องหินและซากดึกดำบรรพ์โดยใช้ Liveworksheets ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ที่ดีขึ้นและผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนด ร้อยละเจ็ดสิบ สาม ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อันได้แก่ ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และทักษะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ขอบคุณค่ะ